หุยสตาร์ทติดด้วยแม่งไม่มีใครรู้ เฮ้ยได้รถแล้วเว้ยได้รถแล้วไปแล้วไปแล้วโชคดีโชคดีไปแล้วได้รถแล้วโว้
สนใจเล่นเกมกูไหมถ้ามึงชนะมึงได้นุ้งตี้ไป มันไม่ได้ในหนังมึงดูเปล่า
โยนยังไงอ่ะ
ไม่รู้โยนไม่เป็นเหมือนกัน
ใจอ่อนหน่อย
เอาไปเลยให้ ไอ้ ยังไม่ทันเล่นเกมเลยกูใจอ่อนแล้ว อันนี้ผมมาแข่งสวิตเกมไอ้เหี้ยมาสายด้วยเลยเขานัดตอนบ่าย 2แต่นี่เกินมา15 นาทีแล้วพี่ครับไปด้วยครับพี่ ครับไปด้วยครับ สอง ไปทาง ไปทาง
ไปทาง
เอ้ยได้อันนั้นช้าเลยก็เอาไปนั่นมาแล้ว
ก็ไปเหมือนกันแหละ
โอเค เอาไอ้เหี้ยสายละ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เย้ จริงไหมเนี่ยเฮ้ยยังไม่ครบยังขาดอีกคนนึง
แล้วเนี่ยมึงเนี่ยจัดดู17เฮ้ยมาชุด
มึงครบยังเนี่ยครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วเนี่ย
โอเคเฮ้ยวันนี้ว่าโอ้โหแบบทีมคู่แข่งเยอะว่ะกูจะรถกลับยังไงเนี่ย วันนี้กูจะรถกลับบ้านเนี่ย
ขายครบทุกคนเลยนะ
อันนี้ชิงด้วยเหรอเธอ มาเอารถด้วยเหรอ เราขอกำลังใจหน่อยได้ไหมขอกำลังใจหน่อยสิ ชื่ออะไรอ่ะตัวเอง
นุ่มตี้ค่ะ
อะไรนะ
นุ่มตี้
น้องตี้ กูอยากโดนตี้จังเลย ขอบคุณครับผม
เฮ้ยเปลี่ยนตรงนี้เลย
เป็นตรงนี้นะ
สวมไปเลย
น้องตี้ทำใจหน่อยนะมันอารักกักมากเลย
รอดูถอดเลย
จริงนะ นี่ก็จะเอารางวัลทั้งรถทั้งไอ้นี่ด้วยปะที่บอกว่าทำคลิปที่เตะบอล RPG
เอาแล้วก็เอา
เนี่ยช่องพี่บอกว่าโอ้โหแบบทำคลิปโหดมากช่วงนี้
เดี๋ยวสกัดขากันในเกม
นะเล็กน้อยอะไรก็เราก็ให้อภงอภัยกันปักตรงปักแตกแล้วก็
ใส่เยอะๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พี่ติดตามพี่
จริงฮะจริงฮะอันนี้อ่อนๆให้หน่อยนะอย่าเอารถกลับบ้าน ไม่ขับแก๊ปเรา
ไอ้แค่นี้เหรอพี่แค่นี้
เดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึง บอกอะไรก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับพี่เพราะว่าอันนี้มันจะมา วันที่ว่าด้วยครับ
เธอมาให้นะ I O I O U I I F R U
โอ้ยไอครับพี่ ไอโอไอวะ
E
ไอ
E I I O U
ไออะ
มึงพูดอะไร เอา จ้า
อยู่ไหนแจ๊
วันนี้เรามาเอารถจีโน่กลับไหมจะเป็นผู้ชนะไหมในเกมนี้
พี่ชนะแล้วให้หนู
ถ้าจะให้หนูได้เนี่ยหนูต้องเต้นให้ดูก่อน
เต้นได้
ได้เลยนะมาขอเป็นเพลงแบบว่าหมูเด้งหมูเด้งว่ะหมูเด้งหมูเด้งหมู เด้งมันเด้ง มันต้องแบบดูจังหวะแล้วว่าพออยู่ข้างในเกมแล้วล่ะ
ออมหน่อยออมหน่อย
เรา จะใจอ่อนให้เขาหรือเปล่าเราจะยังไง
ใจอ่อนหน่อย
เอาไปเลยให้ ไอ้เหี้ย ยังไม่ทันเล่นเกมเลยกูใจอ่อนแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะขายของใน TikTok พี่ขายเก่งมากเลย
มาดูว่าเสื้อกับฟันอะไรจะเหลือกว่ากันครับ
แน่นอนครับฟันกู นะฮะถ่ายแค่นี้ฮะ
ใช่ผมยังไม่ตื่นผมยัง
เสื้อกับฟันแค่นั้นเองเหรอ อะไรวะ ก็ถ่ายง่ายจังวะอันนี้ตำนานแจ๊ะแจ๊ะเลยใช่ไหมเอามาจากไหนอะแจ๊ะแจ๊ะเนี่ย
ก็คือ
หรือว่าตอนนั้นเราจะเรียกไอ้แจ็คแต่ว่าเป็นแจ๊ะมากกว่าหรือยังไง
อ๋อโดนแบบเรียกเฮ้ยแจ๊แจ๊อย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยแจ็คแจ็คแต่ไม่
ไม่
เฮ้ย
แจ๊
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
ทานหมดได้ดู
ทานหมด ขอแบบว่าโค้ชอาจจะจำไม่ได้ขอแบบขอหน่อยขอได้ไหม
นี่ครับถ้าเดินมาทำอย่างเงี้ยแจ๊แจ๊อย่างเงี้ยคือจะได้ยินเลยผมจะพูดอย่างนี้ครับประจำ แต่อันนี้ผมไม่ได้ทำนะขอลอง
ทีนี้ก็คือข้างในนี้ก็แบบไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะว่าจริงๆแล้วด่านนะมันอยู่ด้านใน เนาะเพราะว่า เราจะยังไม่เห็นเพราะว่าใครอยากไปเห็นต้องไปดูที่ช่องแจ๊ะแจ๊ะอะไรเนี่ย ต้องไปดูที่ช่องแจ็คแปปโฮนะครับเดี๋ยวว่าข้างในเนี้ยมันจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนเนาะรู้จักคนที่เข้ามาร่วมเราก็คิดว่าเราน่าจะ สบายสบายอยู่ไม่ต้องอะไรเยอะมันขึ้นอยู่ที่ดวงจริงๆเนาะใช่ปะ ยิ้ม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  นี่แข่งกันยิ้มฟันเหลืองไว้ <laughs> คือไม่ ข้างในอ่ะ
นี่ไงกล้อง
เดี๋ยวข้างในฮะ
โอ้มาแล้วมาต้องจุบแล้วไงมาอย่างนี้ต้องหันแล้วนะ โทษทีครับเอาดอกบัวขี้มา
น้องตี้คิดว่าวันนี้เราจะเอารางวัลกลับไปได้หรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องดูก่อนนะคะ
มีท่าไม้ตายไหมว่าจะเอาชนะเขาได้ยังไง
มีสิคะความสวยหนูนี่ไง
ความสวยเอาความสวยชนะเราทำให้ผู้ต่อสู้เนี่ยใจละลายในขณะแข่งขันละลายส่วนไหนของร่างกาย
พี่อยากละลายตรงไหนดีล่ะ
ละลายทุกส่วนเลย
เดี๋ยวหนูละลายให้
เริ่มจากส่วนแรกก่อน
ไหนอะไรกัน
แจ็ค
สนใจเล่นเกมกูไหม
เสร็จแล้วครับ
ถ้ามึงชนะมึงได้นุ้งตีไป
คือถ้าคุณชนะผมเอาตี้กลับไปนะ
หนิวใช่ไหม
ปึ๊บ
ตีให้มันแบบ
ให้กลับ
โอ้ให้มันเด้งเงี้ย
อ๋อให้มันเด้งกลับ
โอเคถ้ากลัวชนะตี้ได้กลัวตี้กลับไปนะมา ยังไม่ได้วะเฮียเสียดาย
เล่นดีๆดิ มันไม่ได้ในหนังมึงดูเปล่า
โยนยังไงอ่ะ
ไม่รู้โยนไม่เป็นประกัน
บอกทุกคนเตรียมพร้อมครับเวลาไป3ไปเลยเดี๋ยวเราไปแข่งขันด้านในก่อนแล้วค่อยออกมาว่ากันเลย
แดง เขียว
ให้กูอยู่ห่างได้ไหม
ร่ำมันร้องวันเนย
พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้อง
กูรอดว่ะเฮีย
ตายนะเรา
ตายตั้งแต่ตอนแรกแล้วกูขับรถมาตั้ง3 ชั่วโมงตายแล้วโอ้โหตายแล้วกู นี่เป็นผู้ชนะ ตรงนั้นครับเป็นผู้ชนะ เดี๋ยวก็รอลุ้นว่าคนไหนเขาได้กันแพ้เกมแรกเลยว่ะเรามีเวลาว่างตกปลาหมึกกันด้วยว่ะ
กล้องอ่ะเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเขาก็อยากให้เด็กๆอ่ะได้เริ่มใหม่ใช่ไหมความคิด
ใช่
เขาอยากให้น้องๆอ่ะได้กัน
แล้วจริงๆแล้วหลุดขาตัวเอง
ได้เอาให้น้องๆได้กันเอาอยากได้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวถ้า
เขาเป็นคนนิสัยดีอยู่แล้วเขาไม่เอาแล้วเรารู้อยู่แล้วเขาตกรอบเขาอยากให้น้องๆสนุกสนาน
เขาลงทุนนะนี่
ดูรู้เลยว่าพี่ก้องเนี่ยไม่มีความที่จะเสียใจที่ไม่ได้รถเลยไม่มี ในใจพี่ก้องเขาอยากให้น้องๆเอา ไม่มีแม้แต่นิดเดียว
อยากได้
ไม่เหมือนมากงงมาก
ไอ้เหี้ยชุดอยากได้ ตอนนี้มีอยู่ข้างในอีกกี่คนอ่ะ
มีคนเดียว
คนเดียวด้วยเอาว่ะ
มาแล้วไง
นี่ไงเอ้ยคนนี้ได้ว่ะแจ๊แจ๊แจ๊เหรอ เฮ้ยแจ๊แจ๊แจ๊ได้ว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่องแล้วแบบพระเอกเรือนี่หนังเรือ456เนี่ย
ได้ปะ
ตอนนี้ฮะหนุ่มแจ๊แจ๊แจ๊เราได้คว้ารางวัลรถไปนะโอ้โห
ไม่น่าเชื่อ
แม่งเลยทำไมไม่เป็นกูวะมึงล็อกปะเนี่ย
ล็อก
ไปไงพี่ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงไม่ได้
เปียกบ้านปูนมาดิ
เปียกบ้านปูนมา ทำไมอ่ะมันเกิดอะไร
ที่หลังโรงเลี้ยงอ่ะ
เหรอ
เดินมาหนมน้าหนมน้าอะไรเงี้ย
หนมน้าข้างในมีหนมน้าด้วยเหรอวะ
มีรอดูตามดูครับ
โอเคมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงพลาดรถคันนี้ได้เนี่ย
กางเกงในเข้าวินเลยพี่
กางเกงในเข้าวิน
แม่งเผลอดึงแล้วแม่งไม่ทันนะดิเมื่อกี้จังหวะดึงแม่งบอลตีลังกาเข้าไปแล้ว
ตีลังกา
ผมแม่งดึงเกงในอยู่
โอ้โหเยอะ
เสียดายหมาย
วันหลังแม่งต้องใส่กางเกงในที่มันไม่เข้าวินจบเกมแล้วทุกคน ผมตายคนแรกไงจริงๆแล้วมันเป็นแผนผมกับจีจ๊าดก็คือเดี๋ยวเราจะไปเรารีบไปเล่นน้ำทะเลด้วยกันเนาะก็คือเดี๋ยวจบเกมแล้วใช่คือเรารีบตายแล้วก็รีบไปดินเนอร์อะไรเงี้ยเนาะ ยังไม่ตายอะทำไมถึงตายอะ
มัวแต่นึกถึงใครก็ไม่รู้
คิดถึงเราแน่เลย ตายแล้ว มันมีอีกวิธีหนึ่งเว้ยที่ทำให้เราได้มอเตอร์ไซค์พวกเราเอารถพี่ไปเลย เอารถยนต์ไป ไอ้ชิบเฮ้ยไป สบาย กลับ เฮ้ยหุ้ยสตาร์ทติดด้วยแม่ไม่มีใครรู้ เฮ้ยได้รถแล้วเว้ยได้รถแล้วไปแล้วไปแล้วโชคดีโชคดีไปแล้วได้รถแล้วผม คุณได้รถแล้ว